รู้สึกผิดนะตอนที่ เราแย่งเขาขึ้นรถเงี้ยแต่ถ้าไม่แย่งอ่ะเราก็ต้องโดนเขาแย่งก่อน เพราะเราเคยเจอเหตุการณ์นี้มาแล้ว นี่ก็เหมือนกันตอนที่เราขึ้นไปบนรถเมล์แล้วเรานั่งเว้นที่ จริงเราเป็นคนขาไม่ดีมันปวดขามาก จะลงอยู่แล้วไง จะให้ขยับเข้าไปมันก็ไม่ใช่เราต้องเว้นที่ไว้เพื่อที่จะอย่าให้ใครมานั่งอ่ะเราไม่อยากให้ใครนั่งพอเขามานั่งแล้วเขาจะลงเงี้ย เราก็ต้องมานั่งขยับตัวขยับไปขยับมา ขามันปวดอ่ะที่คุยโทรศัพท์เสียงดัง
โอ้ย ไปมีผัวอยู่เมืองนอกแล้วนี่ไม่ใช่แค่นั้นนะ
อารมณ์มันพาไปอ่ะ
แล้วโทรมาด้วย3 เดือน ว้า
มันเป็นฟีลลิ่งอ่ะเราไม่ได้เรื่องมากหรอก
เอานมเย็นปัน
สาเหตุแท้จริงแล้วเราอยากให้เขาลดราคาให้
นะคะ น้ำแข็งก้อนนี้ยังปั่นไม่ละเอียดเลยอะ ขายเท่าไหร่นะ 25 บาท ลดได้ไหมอะน้ำแข็งยังไม่ละเอียดเลยอะเหลือ20น่ะ
ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดี เช้าก็มาม่าไปแล้ว กลางวันก็มาม่า ถ้าจะกินน้ำปั่นทั้งทีอ่ะเราก็อยากให้เขาลดให้เรานิดนึง ใครๆก็มองเราไม่ดีตลอดเลย มันไม่เริ่มไม่มีความสุขแล้วอ่ะ